บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีกับแหล่งเรียนรู้งานประวัติศาสตร์ศิลป์ไทย ในทุกๆงานศิลปะของคนไทยย่อมมีเรื่องราวประวัติศาสตร์บอกเล่าอยู่ในนั้นเสมอ เช่นเดียวกับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี ที่ได้เก็บประวัติศาสตร์ไทยที่จารึกไว้บนเรือพระราชพิธี
เป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านมรดกทางศิลปวัฒนธรรมทางศิลปกรรมที่สำคัญของชาติไทยเราอะค่ะ จะทำให้ได้เห็นว่าลักษณะการแกะสลักของช่างสิบหมู่เราแต่เดิมเนี่ยเป็นยังไงลวดลายไทยแต่เดิมเป็นยังไงค่ะ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีจึงถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ที่จะบอกเล่าตำนานและความงามศิลป์ไทยอันเป็นประวัติศาสตร์ที่ผ่านกาลเวลาแห่งสายน้ำสู่คนไทยรุ่นหลังสืบไป
นอกเหนือจากเรือพระราชพิธีที่จัดแสดง8ลำอยู่ที่นี่แล้วนะคะก็ ผู้เข้าชมทุกท่านจะได้รับความรู้เกี่ยวกับอาภรณ์ภัณฑ์ที่ใช้ในกระบวนเรือไม่ว่าจะเป็นผ้าหลังคานะคะที่คลุมหลังคาเรือพระที่นั่งแล้วก็เรือรูปสัตว์ทั้งหมดนะคะแล้วก็จะมีกระบวนเรือจำลองนะคะที่ครบทั้ง52ลำที่ยังไม่เห็นว่าเป็นรูปแบบของกระบวนเรือแบบดาวล้อมเดือนอย่างที่เห็นในปัจจุบันนะคะ
เรือพระราชพิธีคืออีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ศิลป์ไทย ที่จะยังคงล้ำค่าอยู่เหนือกาลเวลาตลอดไป หากเราทุกคนช่วยกันอนุรักษ์และช่วยกันสืบสานประเพณีไทยต่อไป ไทยเบฟขอบันทึกพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีกับแหล่งเรียนรู้งานประวัติศาสตร์ศิลป์ไทยเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน